ที่ท่านได้ให้ เรียกว่าความสุขกับพวกเรานะฮะในการเดินทางมา ในโครงการขององค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังนะครับโครงการของ กิจกรรมศีลอดในเดือนรอมฎอนนะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะฮะเป็นอย่างยิ่งนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับหลังจากที่ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตรังนะครับได้ถึงมาในเต็นท์ประรำพิธีนะครับ หลังจากนั้นนะฮะท่านประธานกรรมการอิสลามประจำจังหวัดตรังนะครับท่านฮัจญีหมัดก็เดมก็จะได้กล่าวต้อนรับท่านผู้ นะครับ พี่น้องครับนะอันนี้เป็นความอบอุ่นอย่างยิ่งนะครับคงต้องเรียนว่านี่คือเราเก็บไว้เป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับที่ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตรังนะครับได้กรุณานะครับ
พี่น้องคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดตรังพี่น้องมุสลิม จังหวัดตรังพี่น้องมุสลิมมุสลิมาบ้าน ในกวนนะครับอำเภอย่านตาขาว ขอยินดีต้อนรับท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดท่านทรงกรดระวังวงศ์ ซึ่ง ผู้การเขตของแบงก์อิสลามหัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วน นะครับ ผม ในนามของพี่น้องมุสลิม ตรังของเรานะครับได้กำหนดให้ จัดออกเป็นข้าวกลุ่มด้วยกันนะครับซึ่งได้จัดมาแล้วก็2กลุ่มนะครับ3กลุ่มทั้งคืนนี้นะครับกลุ่มแรกก็ที่มัสยิดบ้านทิเรอำเภอกันตัง กลุ่มที่
นะครับ ที่นี่เป็นจุดที่สองนะครับวัน ไหมครับที่สองที่ผมได้ไปร่วม ครับ คือวันเสาร์นะครับกะจะไปดู พื้นที่นะครับที่เกาะ ลิบงนะครับ ท่านนายอำเภอก็บอกว่าใน
ครับพี่น้องปรบมือต้อนรับท่านนายกพี่น้องครับ แล้วก็เดี๋ยวหลังจากที่ท่านนายกได้พบปะนะครับก็จะได้มอบอินทผลัมต่อไปเลยนะครับเรียนเชิญท่านนายกครับ
ผมถ้าไม่ดูโพยก็กล่าวไม่ถูกเหมือนกัน เรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง ประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดตรัง เลขาคณะกรรมการอิสลามจังหวัดประจำจังหวัดตรัง รองประธานคณะกรรมการอิสลามประจำ อำเภอย่านขาวท่านสท.สันนะครับ ผมกล่าวจบแล้วผมขออนุญาตท่านผู้ว่าพูดภาษาบ้านเรา ก็ต้องฝากท่านผู้ว่า เดี๋ยว ทำหนังสือทำมาแล้วใช่ไหมเดี๋ยวยื่นเลยนะครับ ความพร้อมเพรียงในการจัดกิจกรรมทุกครั้งคนจะมากันนะครับ ถ้าบอกว่าเอาข้าวหม้อแกงหม้อคนจะมาข้าวหม้อแกงหม้อเหลือลากไล่แกงที่มากินมานั่งรวมสนุกสนาน
นะครับผม นะครับ ครับ โอกาสนี้ต้องขอขอบคุณท่านนายกบุญเล้งโลสถาพรพิพิธปรบมือให้กับท่านหน่อยครับ ท่านนายกอยู่ตรงนี้นะครับนะฮะอย่าเพิ่งไปไหนโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตรังครับท่านทรงกรดสว่างวงศ์ได้กรุณานะครับมอบอินทผลัมนะครับในโครงการนี้ให้กับผู้นำมัสยิดเชิญต่อมาเลยครับต่อมาเลยครับเชิญผู้ว่าข้างบนก็ได้ ตรงกลางเลยครับท่านผู้ว่า <laughs> เชิญครับ เชิญต่อมาเลยนะครับมัสยิดไหนเนี่ยท่านทราบอยู่แล้วเชิญครับเชิญครับ มาเลยนะครับ ถ้าไงก็ดูด้วยนะครับ ครับเชิญครับเชิญท่านผู้ว่าเนี่ยนะครับปรากฏว่าหายไปอย่างเงี้ยโอ้
นั่นเลย จงเก้า เก้าจงเก้า
รูปอะไรกันนะ รูปไม่ติด
เบิดเลย
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.